สวัสดีครับนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แบบฝึกหัดที่ สาม จุด ไม่ใช่ สามจุดสองจุดหนึ่งสาม นะครับ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสาม ให้แสดงวิธีทำในการแก้ปัญหานะครับ ขิมซื้อน้ำตาลทราย สิบจุดห้า กิโลกรัม กิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ขิมต้องจ่ายเงินเท่าใด ขิมซื้อน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย สิบ จุดห้า กิโลกรัม ถ้าน้ำตาลทราย หนึ่งกิโล อันนี้คือหนึ่งกิโล ขิม เงินเราต้องจ่าย ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ แต่ซื้อ สิบ กิโล จ่ายเท่าใด แสดงว่าตรงนี้จะต้องมากขึ้นนะครับ มากขึ้น มากขึ้นกว่า ยี่สิบเอ็ด แน่นอน เพราะ หนึ่งกิโล ยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าซื้อ สิบ กิโล มันต้องมากกว่า ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แสดงว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ เป็นไปได้สองอย่างคือบวกกับคูณ นะครับ แต่ หนึ่งกิโล ยี่สิบเอ็ด บาท สิบ กิโลเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของการ การคูณนะครับ การคูณ ถ้าบวกก็จะถามหาผลรวม แต่ถ้า ลักษณะนี้ก็คือการคูณ เรารู้แล้วโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการคูณ เราก็มาเขียนวิธีทำ สำหรับวิธีทำ นะครับ เราก็นำโจทย์ปัญหาที่โจทย์กำหนดมาให้ จะมีอยู่สองส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ตรงนี้หนึ่งส่วน แล้วก็ นี่ส่วนที่สอง นะครับ นี่ส่วนที่หนึ่ง มันจะมีอยู่สองส่วน และส่วนที่สามก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็ต้องใช้ สามส่วนนี้มาเขียน เราเขียน วิธีทำ ขิม ซื้อ น้ำตาลทราย สิบจุดห้า กิโลกรัม กจุดกจุดนะครับ ย่อได้ ตัวที่สอง ราคา กิโลกรัม ละ ยี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบ อ่าบาทอ่ายี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท อ่าหรือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท อ่าสรุปโจทย์ถาม ขิม จ่ายเงิน อ่าขิมจ่ายเงินเท่าไหร่ก็เอา จำนวนน้ำตาลทราย ที่ขิมซื้อสิบ กิโลครึ่ง คูณกับ ราคากิโลละยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ เท่ากับ อ่า เท่าไหร่นะครับ อ่าเท่าไหร่ อ่าแล้วก็หาว่าตรงนี้เท่าไหร่ อ่าก็เขียนวิธีคิด อ่าให้เห็นว่าอ่าเราได้คิด ก็เอา ยี่สิบเอ็ด จุดห้า ศูนย์ อ่าตั้ง เอา สิบ จุดห้า อ่าเป็นตัวคูณ อ่าเวลาเขียน เราอาจจะไม่เอาจุด อ่าไม่ใส่จุดก็ได้นะครับ จะได้ไม่งง แต่เราต้องตอนตอบเราต้องจำว่าทศนิยม ต้องเอามารวมกันสองตัวอันนี้สองตำแหน่งนี้หนึ่งตำแหน่งต้องตอบสามตำแหน่งนะครับทศนิยมแต่เวลาเราคูณ เราคูณเป็นจำนวนเต็มได้เลยสิบ ก็กลายเป็นสิบ หนึ่งเป็นหนึ่งร้อยห้านะครับ สิบจุดห้า ก็คือหนึ่งร้อยห้า คูณกับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เราก็คูณจำนวนเต็มก็เป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าแต่ว่าตรงนี้ตัวเลขเยอะกว่าต้องสลับ เพื่อความง่ายในการ ในการคูณนะครับเราเอาตัวที่มีจำนวนหลักมากไว้บนเวลาคูณเราจะได้คูณจำนวนครั้งน้อยน้อยครั้งนะครับ ก็เอา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาสิบ เอาหนึ่งร้อยห้าเป็นตัวคูณ อ่า จากนั้น เราก็ทำการคูณเห็นไหมครับถ้าเราเอาหนึ่งร้อยห้าตั้งบนเราต้องคูณทั้งหมดสี่รอบแต่ถ้าเราเอาหนึ่งร้อยห้าเป็นตัวคูณเราคูณแค่สามรอบเอารอบที่หนึ่งเราเอาหลักหน่วยคูณก่อนก็คือห้า ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใส่ห้าทด สอง ต่อไป ห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกกับสองที่ทดก็เป็นเจ็ด ต่อไปห้าคูณสองได้สิบ อันนี้คือรอบที่หนึ่งคูณเรียบร้อย อ่าต่อไปเราคูณรอบที่สอง รอบที่สองเราเอาศูนย์คูณ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ นะครับแต่ศูนย์อยู่ในหลักสิบหลักหน่วยเติมศูนย์ไว้ก่อนจะได้ไม่หลงเอาศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ก็เอาศูนย์ ใส่ไว้เลยนะครับก็คือตอนนี้หลักสิบเป็นศูนย์อ่าก็ใส่ศูนย์ไว้สองลูก ก็เอาต่อไปเอาหลักร้อยเลยหลักร้อยศูนย์ข้างหลังมีสองลูกอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องเติม อ่าหรือใครก็ใส่ศูนย์หรือบางคนก็ใส่ศูนย์แบบนี้แล้วพอหลักร้อยก็เอาหนึ่งคูณก็ใส่ศูนย์สองลูกแล้วค่อยเอาหนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองแบบนี้ก็ได้หรือ อ้าวเอาแบบรวดเร็ว ก็คือศูนย์ อยู่หลักสิบอ่าเราไม่ต้องคูณเราเอาหนึ่งหลักร้อยเลยหนึ่งอยู่ในหลักร้อยก็ใส่ศูนย์ไว้สองลูกก่อนเพราะหนึ่งอยู่หลักร้อยอ่าทีนี้ก็หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองนะครับก็คือจะเหลือแค่สองรอบ อ่าก็จะง่ายขึ้นอ่าก็มาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด ศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองไม่มีตัวบวกชักลงมา อ่าก็ได้สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์พอแล้วทศนิยม มีสามตำแหน่งก็ใส่จุด นะครับ อ่าใส่จุด เราก็ใส่จุดทีหลังอ่าคูณซะก่อนแล้วค่อยใส่จุด สุดท้ายได้คำตอบมา สอง สอง ห้า จุด เจ็ด ห้า ศูนย์อ่า ก็ตอบ ขิม จ่ายเงิน สองร้อย ยี่สิบห้า จุด เจ็ด ห้า บาท อ่า เราศูนย์ตรงนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับศูนย์เพราะว่าศูนย์เมื่อไหร่ที่อยู่หลังนี้ก็คือจะมีศูนย์ หลังนี้ก็จะมีศูนย์ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับศูนย์ใส่ไปได้เรื่อยๆดังนั้นถ้าเราตัดศูนย์ออก ความหมายหรือค่าของตัวเลขก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ ตอบ ยี่สิบสองจุดห้าจุดเจ็ดห้า หรือใครจะตอบ ยี่สิบสอง จุดห้าจุดเจ็ดห้าศูนย์ ก็ตัวเดียวกันนะครับค่าจะเท่ากัน ข้อที่หนึ่งเสร็จต่อไปข้อที่สอง นะครับข้อที่สอง น้ำมันเจ็ดลิตรรถคัน รถยนต์คันหนึ่งแล่นได้ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง กิโลกรัมถ้าน้ำมันหนึ่งลิตรรถคันนี้จะแล่นได้ระยะทางเท่าใด มีรถอยู่คันหนึ่งนะครับ เราวิเคราะห์โจทย์ก่อนมีรถวัดรถ รถ เติมน้ำมันไปเจ็ดลิตร วิ่งไปได้ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง กิโลเมตร ถ้ารถคันนี้เติมน้ำมันแค่หนึ่งลิตร ระยะทางวิ่งได้มันก็ต้อง น้อยลงมาน้อยลงมานะครับเพราะเจ็ดลิตรวิ่งได้เท่านี้ถ้าลิตรเดียวมันก็ต้องน้อยลงมาจากเดิม แสดงว่ารถคันนี้จะเล่นได้ทางเท่าไหร่ถ้าเติมหนึ่งลิตร โจทย์ข้อนี้เห็นไหมครับคำตอบมันจะต้องน้อยกว่าที่ก็โจทย์กำหนดมาให้แสดงว่าต้องเป็นเรื่องของการ การหารนะครับ จากนั้นก็มาแสดงวิธีทำ อ่าแล้วก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ น้ำมัน อ่าเจ็ดลิตร อ่านะครับก็คือส่วนที่หนึ่ง สอง และโจทย์ถาม อ่าก็จะมีอยู่สามส่วน อ่าหนึ่ง สอง สาม อ่ารถยนต์ อ่าเขียนไม่จุอ่าเขียน รถยนต์ คันหนึ่ง แล่น ได้ แปดสิบ เจ็ดจุด สองสอง กิโลเมตร อ่าโจทย์ถามน้ำมัน หนึ่งอ่า ลิตร รถ แล่นได้ อ่าย่ออ่าสามารถย่อได้นะครับในการเขียน คือแต่ว่าให้ได้ใจความเหมือนเดิมนะครับรถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทางเฉลี่ย กี่กิโลเมตรนะครับ เราก็ เอา แปดสิบเจ็ด จุดสองสอง หารด้วย เจ็ดเท่ากับ กิโลเมตร อ่าเขียนตัวย่อแล้วครับไม่จุแล้วอ่าเป็นกิโลเมตร จากนั้นเราก็ทำการหาร อ่าวิธีการหารทำไง อ่าทำเครื่องหมายหาร เอา แปด เจ็ด จุดสองสอง ตั้งเอาเจ็ดหาร อ่าเวลาหารก็หารทีละตัว ตัวแรกแปดมากกว่าเจ็ดแสดงว่าเราเอาเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้แปดอ่าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่แสดงว่าน้อยกว่าแปดก็มีเจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ด อ่าลบกัน อ่าลบกันเหลือหนึ่งขีดเส้นใต้ ชักตัวต่อไปลงมาคือเจ็ด อ่าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดอ่าสามมันจะเกินสิบเจ็ดเราก็เอาแค่สอง มันได้สิบสี่ ลบกันเหลือ เหลือสาม อ่าตรงนี้จุดเราก็เติมจุด ต่อไปชักสองลงมา เป็นสามสิบสอง เจ็ดคูณอะไรได้สามสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สาม ห้า อ่าห้าไม่ได้แสดงว่าเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบกัน อ่าลบกันแล้วก็เหลือ เหลือสี่ ชักตัวต่อไปลงมาคือเลขสองเป็นสี่สิบสอง อ่าเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบสอง เมื่อกี้เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหก สี่สิบสอง อ่าพอดี เจ็ดหกสี่สิบสอง ลบกันหมดเหลือศูนย์ ก็ตอบ สิบสองจุดสี่หก อ่าตอบ สิบสองจุดสี่หก อ่าทีนี้ก็สรุปคำตอบ อ่าตอนนี้เราคิดแล้วอ่า คิดกันไว้ก่อน อ่าก็ตอบ รถยนต์ แล่น ได้ อ่าสิบสอง จุด สี่ หก กิโลเมตร อ่าเสร็จข้อที่สอง อ่าต่อไป อ่าข้อที่ สาม พ่อค้าแบ่งข้าวสาร หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมเป็นถุงถุงละสองร้อย ถุง พ่อค้า ถุงละเท่ากันได้สองร้อยถุงพ่อค้า แบ่งข้าวสารถุงละกี่กี่กิโลกรัม อ่าอันนี้ก็คือเขาหาว่า จะแบ่งได้กี่ ถุงหนึ่งกี่กิโลกรัม นะครับก็คือมีข้าวสารอยู่ อ่าวาดรูปก่อน หนึ่งพันห้าร้อย อ่ากิโลกรัม พ่อค้าแบ่งเป็นถุงเท่าๆกัน อ่าถุงเท่าๆกัน ได้ทั้งหมดนี้สองร้อยถุง ถามว่าแต่ละถุงนี้มีข้าวสารอยู่เท่าไหร่ อ่า และโจทย์เมื่อไหร่มีการแบ่งแบ่งเท่าเท่ากัน นะครับก็คือให้เรานึกถึงเรื่องของการ การหาร นะครับ อ่าตอนนี้ข้อนี้เราก็ใช้วิธีหาร นั้นเมื่อเรารู้ ว่า วิธีนะครับก็คือหาร จากนั้นเราก็ มาแสดงวิธีทำ เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อันที่หนึ่ง แบ่งเป็นถุงถุงเท่ากันสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับมันก็มีอยู่สามส่วนหนึ่ง สอง สาม เราก็นำมาเขียน พ่อค้า แบ่ง ข้าวสาร หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมอ่า อ่าใครจะพิมพ์กกหรือกิโลกรัม เค จี ภาษาอังกฤษอ่าก็ได้นะครับเพื่อย่อๆอ่ากก จุดก อ่าถุงละเท่ากัน ถุง ละ เท่า เท่ากัน ได้ สองร้อย ถุง อ่าไหม จะเขียนทั้งหมดหรือไม่ทั้งหมดก็ได้นะครับความหมาย อ่าความหมายยังยังคงเท่าเดิมบอกว่าแบ่งเป็นถุงเป็นถุงถุงละเท่ากันหรือถุงละเท่ากัน ก็ความหมายยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือนั้นสามารถตัดออกได้คำนะครับเพื่อให้มันสั้นลงในการเขียน สิ่งที่โจทย์ถามพ่อค้า แบ่งข้าวสาร ถุงละ อ่าถุงละเท่าไหร่ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย หาร สองร้อย เท่ากับ ตรงนี้เราจะตอบ กิโลกรัมนะครับ ไม่ได้ถุง อ่าทีนี้เราก็มาหาร วิธีการหารอ่าเคยสอนไปแล้วว่า มีศูนย์นี่ก็มีศูนย์ ตรงนี้ศูนย์สองลูก เราตัดทิ้งไปเลยนะครับเวลาหารมันจะได้ง่ายอ่าเพราะนี่มีสองอันนี้ก็ต้องมีสองก็ตัดก็เหลือแค่สิบห้าหารสอง นะครับโจทย์ข้อนี้ก็เหลือแค่สิบห้า หารสองนั่นเอง สิบห้าหารสองครึ่งหนึ่งของสิบห้าก็คือ เจ็ดจุด ห้า นะครับ อืมตอบได้เลยนะครับง่าย เห็นตัวเลขเยอะๆนะครับแต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าศูนย์เราตัดทิ้งหมดเหลือสิบห้าหารสองคำว่าหารสองก็คือแบ่งครึ่ง เราคิดได้เลยหรือจะแสดงวิธีคิดก็ได้นี่แบบนี้ ก็เอาสิบห้า หารสอง อ่าตัวแรก ไม่ได้ก็เอาตัวที่สอง สิบห้า สองคูณ เจ็ดได้สิบสี่ อ่าลบกัน เหลือหนึ่ง อ่าข้างหลังไม่มีแล้วก็เติมจุดเพิ่มศูนย์ สองคูณอะไรได้สิบก็สองคูณห้า อ่าก็ได้ เจ็ดจุดห้า เห็นไหมครับก็คือ เราคิดในใจก็ได้หรือจะแสดงวิธีคิดแบบนี้ก็ได้ ตอบ ถุงละ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม อ่าในข้อสี่ นะครับ ในการทำน้ำยาล้างจานสิบลิตรต้องใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ถ้าต้องการทำน้ำยา ล้างจานเพียงหนึ่งลิตรต้องใช้ เอ็น เจ็ดสิบ กี่กิโลกรัม อ่า ทำน้ำยาล้างจานก่อนน้ำยาล้างจานเป็นขวดแล้วกัน สิบลิตร ต้องใช้ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม แต่ถ้าเราทำแค่หนึ่งลิตรขวดเล็กๆหนึ่งลิตร อ่าหนึ่งลิตร ต้องใช้ เอ็น เจ็ดสิบ เท่าไหร่นะครับ เอ็น เจ็ดสิบ มันก็ต้องน้อยกว่าน้อยกว่าตรงนี้นะครับ มันต้องน้อย น้อยกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมอ่ามันเท่าไหร่ เนี่ยที่โจทย์ถามนะครับว่าเท่าไหร่ เมื่อ คำตอบมันน้อยกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แสดงว่าข้อนี้ต้องใช้ การ การหารนะครับต้องใช้การหาร การหาร สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องโจทย์ปัญหานะครับเราต้องรู้ ว่า โจทย์ข้อนั้น เขาให้เราใช้วิธีบวกลบคูณหารเราต้องวิเคราะห์โจทย์ตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อน นะครับ ถ้าเมื่อไหร่โจทย์ถามเราวิเคราะห์มาแล้วมันน้อยกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แสดงว่ามันไม่หารก็ต้องลบสองอย่าง นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมากกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มันก็ต้องเป็นคูณหรือไม่ก็บวกนะครับการวิเคราะห์โจทย์ก็มีสองลักษณะแบบนี้ นั้นในข้อนี้ใช้การหารนะครับให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ อันที่หนึ่ง อ่า สอง เนี่ย โจทย์ถาม อ่า ก็จะมีสามอย่างหนึ่ง สอง สาม อ่าก็เอาหนึ่งมาเขียนนะครับครู อ่าขอย่อๆแล้วกันนะครับคลิปจะยาวไปนักเรียนจะดู อ่าอาจจะเหนื่อย อ่าหนึ่ง สอง สามนักเรียนเอามาเขียนเลย หนึ่งเท่าไหร่สิบ สิบลิตร สอง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม เอาสามใช้ทางยาเท่าไหร่ก็เอาสิบหาร หนึ่งจุดสาม เท่ากับ กิโลกรัม เอากจุดก อ่ากิโลกรัมอ่าแบบนี้นะครับแต่เวลานักเรียนเขียนนักเรียนลอกมานะครับอย่าทำเหมือนครูหนึ่งสองสาม อ้าว ที่ครูทำเพราะว่าให้คลิปจะได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเขียนอยู่จะช้า อ่าจากนั้น เวลาหารทำไง อ่า หนึ่งจุดสาม หารสิบทำไง เราก็ต้อง ทำ หนึ่งจุดสาม ให้เป็นสิบสามใช่ไหม อ่าให้เป็นสิบสามทำไงเราก็ต้องคูณ คูณสิบ อ่าเราต้องคูณสิบที่ตัวนี้ อ่าสิบคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะ หนึ่งจุดสาม คูณสิบเท่ากับ สิบสาม ดังนั้นก็กลายเป็นสิบสามไปหารหนึ่งร้อยนะครับแล้วทีนี้เราก็หาคำตอบ อ่าหาคำตอบออกมาได้เท่าไหร่ อ่าหนึ่งตัวแรก น้อยกว่าสิบสามรวมกับศูนย์ตัวต่อไปก็เป็น สิบก็ยังน้อยกว่าสิบสามก็รวมกับศูนย์ตัวต่อไปก็กลายเป็นหนึ่งร้อยก็ไปหาว่าสิบสาม สิบสามคูณอะไร ได้หนึ่งร้อยบ้างถ้าคูณสิบ มันได้หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ามันจะเกินแสดงว่าต้องไม่ถึงสิบ ถ้าคูณเก้า คูณแปดคูณเจ็ดเราลอง ลองคูณเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้าอ่าเก้าสิบเอ็ดนะครับ แสดงว่าคูณเจ็ด อ่าคูณเจ็ด ได้เก้าสิบเอ็ด อ่าลบกัน เหลือ เหลือเก้า ต่อไป ทำไงต่อทั้งนี้หมดแล้วเติมจุดเพิ่มศูนย์ ก็เป็นเก้าสิบ สิบสามคูณอะไรเก้าสิบอ่าสิบสามคูณเจ็ดมันเก้าสิบเอ็ดแสดงว่าสิบสามต้องคูณ ต้องคูณหก อ่าสิบสามคูณหกได้เท่าไหร่ อ่าสิบสามคูณหก หก สาม เก้า หก สามสิบแปด หก หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ดสิบแปด อ่าได้เจ็ดสิบแปด อ่าหลายทีแล้วเจ็ดสิบแปดลบกัน อ่านี่สอง อันนี้แปดลบ แปดลบเจ็ด แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง สิบสอง อ่า ก็เติมศูนย์เป็นร้อยยี่สิบ อ่าเมื่อกี้คูณเจ็ด คูณสิบได้สามสิบคูณ คูณเจ็ดได้เก้าสิบเอ็ดนี่ร้อยยี่สิบเหลือแปดกับเก้าอ่าคูณลองคูณ ลองคูณ เอาสิบสามคูณ คูณเก้า สิบสามคูณเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ลดสอง เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าไม่ร้อยสิบเจ็ด แสดงว่าต้องคูณเก้า ได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบกัน อ่าเหลือสาม อ่าสามสิบ เอ้าข้อนี้ อ่าข้อนี้น่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าคำตอบที่ได้โอ้เจ็ด เจ็ดจุดหกเก้าและแถมยังไม่จบทีได้เจ็ดแต่คำตอบมันต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดสาม แต่ครูได้เจ็ดแต่ว่าข้อนี้ อ่าข้อนี้ผิดนะครับเดี๋ยว อ่าเจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปถัดไปเดี๋ยวเราดูข้อนี้ครูจะอธิบายข้อนี้ใหม่นะครับอ่าข้อนี้นักเรียนอย่าเพิ่งทำ นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ